สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปัญหาของอินทผลัมนะครับ อินทผลัม ต้นนี้นะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกแตกครับ ลูกระเบิด พอแตกปุ๊บ เนื่องจาก เขาหวานมากนะครับ มดก็จะมากัดนะครับ กัดเข้าไปข้างในเลยครับนะครับ นี่ครับ พอแตกปุ๊บ มดแดงครับพี่น้อง หวาน มันหวานแล้วก็มดแดงมันชอบครับ มันก็เข้าไปกัดเลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ มันจะแตกแบบนี้ครับ อันนี้หวานแล้วนะครับ ถ้าใคร ชอบแบบว่า นี่ครับ มันจะเป็น ลูกแบบแตกแบบนี้ครับ แล้วก็มดก็จะกัดเลยนะครับ นี่มด แดงครับ มดแดง แตกปุ๊บ มดกัดทันที เอาออกก่อน นี่ครับ รอยมดครับ ไม่เหลือครับแบบนี้ครับ เสร็จ เจ้าของสวนครับแบบนี้ <laughs> แต่ลูกใหญ่มากครับ ดูครับลูกขนาดลูกใหญ่มาก ปัญหา คือลูกแตกครับ นี่ครับ เจ้าของสวนจะได้กินรุ่นนี้ครับ รุ่นลูกแตกเนี่ยครับ แต่หวานครับ รสชาติดีมากเลยครับ กรอบหวานมาก ครับ นี่ครับ เนี่ย พอแตกปุ๊บ อีมดแดงมันก็จะเข้ามากัดครับ นี่ครับ มันแตกครับ น้ำเราให้ปกตินะครับ ให้วันเว้นวัน วันเว้นวันครับ นี่หวาน หวานมากนะครับ ต้นนี้สุดยอดมากครับ หวาน หวานเนื้อเยอะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะกัดให้ดูนะครับ นี่ฮะ เอาลูกที่มดมัน กำลังแทะอยู่ครับ นี่ครับ ลูกใหญ่มาก โคตรใหญ่เลยครับ นี่ครับ ไม่มีติดฝาดนะครับ หวานมากครับ ฝาดเขียวๆเลยครับ อันนี้ลูกเขียวนะครับ แต่หวานมากครับ ต้นนี้มีอยู่3จันครับ ถ้า ใครที่ อยากชิมแบบนี้นะครับ กำลังพอดีเลยตัดได้ครับ ไม่ฝาดเลยครับ นี่ครับ มันแตก แตกเลยมดก็เข้านะครับ อยากให้ชิมลองดูแบบนี้ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับมันแตก แล้วก็ร่วง นี่ครับเริ่มจะร่วง แบบนี้ก็เสร็จนะครับ เสร็จเลย เดี๋ยวเจ้าของสวนครับพี่น้อง นี่ครับมด เตรียมกัดครับหวาน คือมันหวานครับ พอแตกปุ๊บมันหวานมีน้ำตาลออกมามดมันก็ชอบครับ นี่ครับดูขนาดลูกครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับอันนี้ นี่ จะกัดแล้วใช่ไหม ก็เรากัดก่อนนะครับ ดูครับ เขียวๆครับหวานครับ นะครับมันร่วง แตกปุ๊บมันก็ร่วงเลยครับ แตกปุ๊บร่วงแตกปุ๊บร่วง มดก็ชอบครับ นะครับ ตุดแตกครับ แตกแล้ว ไม่เหลือครับแบบนี้ นะครับ กองเต็มพื้นนะครับ ลูกใหญ่แล้วก็แตกครับ ปัญหาณตอนนี้ครับ ครับในสวนก็มีอยู่หลายลักษณะครับหลายต้น บรรยากาศยามเช้าครับ ลมเย็นครับ ลมเย็นในสวนอินทผลัมครับ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แวะมาชม สวนของเราได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนขอเก็บพวกนี้ ไว้กินก่อนนะครับ อร่อยครับ แตกๆแบบนี้อร่อยครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับผม